สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยล่าง มีทั้งหมดสองสูตร ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ก็เป็นหลักหน่วยล่างนะคะ เป็นฉบับย่อๆนะคะ จากอาจารย์ลองทำมาให้ชมดูนะ เผื่อใครจะชอบสูตรนี้นะคะ อาจารย์ก็ชอบอยู่นะคะ ก็เลยเอามาให้ชมแบ่งปันกันชมนะคะ อ่า จะเป็น เอ่อ หลักหน่วยนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี่นะคะ จะใช้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง ร้อยบนบวกสิบบนบวกสิบครั้งที่สองมีค่าเท่ากับ x บวกสามบวกสามบวกสามแล้วก็บวกสามนะคะ อ่า เราก็จะใช้ทั้งหมดห้าหลักเลยนะคะ ห้าหลัก ต่อไปสูตรที่สองก็จะใช้หลักแสนบวกร้อยครั้งที่หนึ่งมีค่าเท่ากับ x บวกสามบวกสามบวกสามอันนี้ใช้แค่สี่ตัวนะคะ อันนี้ใช้ห้าตัว เราเอาสองสูตรนี้มาจับชนกันนะคะ จะได้เป็นตัวเด่นนะคะ ช่องชนจะเป็นตัวเด่นที่หลักหน่วยนะคะ ชนเด่น ชนเด่นนะคะ หน่วยล่าง โอเคนะคะ มาดูตั้งแต่งวดที่ออก เก้าห้า นะคะ ก็จะมีสูตรที่หนึ่งได้หกเก้าสองห้าแปดนะคะ สูตรที่สองได้เก้าสองห้าแปดนะคะ ชนกันคนละสูตรนะคะ เอาตัวที่มาบวกกันไม่เหมือนกันนะคะ แต่เวลาเดินเดินให้เหมือนเหมือนกันนะคะ คือเดินไปอย่างละสามเลยนะคะ เราก็จะได้ตัวชนงวดแรกนี่ก็ถึงสี่ตัวเลยนะคะ สี่ตัวนี้เต็มเต็มเลยตัดไม่ได้ตัดตัวไหนไปเลยนะคะ ก็เก้าสองห้าแปดเลย หวยก็ออกเก้าห้าก็จะมี เอ่อ หนึ่งในสี่ตัวนี้นะคะ ก็จะเข้ามาหนึ่งตัวก็คือเลขห้านะคะ เลขห้าตรงนี้ ต่อมาเราก็มาดูนะคะ สูตรที่สอง เอองวดที่สองนะคะก็เป็น สูตรที่ที่หนึ่งได้เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะคะอ่าเจ็ดศูนย์สามหกเก้า สูตรที่สองก็สี่เจ็ดศูนย์สามนะคะสี่เจ็ดศูนย์สามก็จะมีสี่ เจ็ดศูนย์สามก็มีเลขเจ็ดนะคะเลขศูนย์เลขสามเจ็ดศูนย์สามหกกับเก้าแล้วก็สี่นี่คือไม่ชนกันนะคะ มีชนอยู่สามตัวก็คือเจ็ดศูนย์สามหวยออกตรงนี้ห้าเจ็ดนะคะก็เข้ามาที่เลขเจ็ดนะคะชนสามตัว น้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะน้อยลงมาหนึ่งตัวก็เหลือสามตัวไว้ให้เลือกนะคะ ต่อมา สูตรที่หนึ่งนะคะได้ศูนย์สามหกเก้าสองนี่ศูนย์สามหกเก้าสอง แล้วก็สูตรที่สองได้หกเก้าสองห้านะคะหกเก้าสองห้า ชนกันที่ หกเก้าสองนะคะห้าไม่มีนะคะห้าไม่มีก็มีหกเก้าสอง สามตัวนี้ มาออกที่แปดสอง ก็มาที่เลขสองนะคะที่เป็นหลักหน่วย ก็เหลือสามตัวนะคะเหลือสามตัวจากห้าตัวจากสี่ตัวก็เหลือแค่สามตัวนะคะ ต่อมานะคะลองเสี่ยงภัยดูนะคะเสี่ยงเสี่ยงภัยว่าเราจะพ้นภัยไหมนะคะงวดนี้นะคะจะมีโชคกันหรือเปล่านะเรามาดูนะคะงวดที่ ศูนย์สามหกเก้าสองนี่นะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนี่นะคะศูนย์สามหกเก้าสองได้เลขเดียวกันเลยนะคะสองสูตรนี้ กับเจ็ดศูนย์สามหกนะคะเจ็ดศูนย์สามหก ก็มาดูสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี่ก็ชนที่ศูนย์สามหกนะคะชนสามตัวไว้ออกแปดสามก็เข้ามาที่สามนะคะซึ่งเป็น หลักหน่วยค่ะเข้ามา ต่อมางวดที่ ออกสามหกนะคะงวดที่ออกสามหกตรงนี้นะคะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะคะก็ได้เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะคะเจ็ดศูนย์สามหกเก้า สูตรที่สองได้หกเก้าสองห้านะคะหกเก้าสองห้า ชนกันสองเหลือสองตัวเลยนะคะจาก สี่ตัว สามตัวนะคะแล้วก็มาสองตัวเลยเหลือสองตัวนะคะก็สามกับหก ก็เข้ามาที่หก ซึ่งเป็นหลักหน่วยนะคะเหลือสองตัว สองกับห้าไม่มีในนี้นะคะสองกับห้าไม่มีอ่ะ ต่อมาเป็นงวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้ว สูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งสามหกเก้าสองห้าอ่าสามหกเก้าสองห้า พอมาสูตรที่สองสามหกเก้าสองนะคะกลับมาชนถึงสี่ตัวเลยนะคะสามหกเก้าสอง หวยก็ออกเก้าสองนะคะมาทั้งสิบทั้งหน่วยนะคะเก้าสองแต่เราจะดูแค่ตรงที่เป็นหน่วยตัวหลักหน่วยเท่านั้นนะคะก็เป็นเลขสองเข้ามาแล้ว ทีนี้งวดที่เราจะใช้จริงนี่นะคะะลองมาแกะสูตรดูนะคะ อาจารย์ ทำมานี่ก็ มีตัวชนแค่ตัวเดียวเลยนะคะลองมาช่วยอาจารย์ แกะดูสิคะว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราจะใช้นะคะเดี๋ยวเอาในเศษกระดาษนี่นะคะเศษกระดาษ อ่ะตรงประมาณ ตรงตรงนี้แล้วกันนะคะมีทั้งหมดสองสูตรอ่ะก็สองสองดอกจันนี้นะคะ ตรงนี้เราจะใช้ ร้อยบนนะคะร้อยบนก็เลขหนึ่ง บวกกับ สิบบน เลขห้า บวกกับสิบครั้งที่สอง ร้อยบนสิบบนแล้วก็สิบครั้งที่สองเลขแปดนะคะเลขแปดตรงปลายปากกาอาจารย์นี่เอามาบวก กันสามที่นะคะสามที่ก็เท่ากับ หนึ่งกับห้าเป็นหกหกกับแปดก็เป็นสิบสี่ตัวแรกได้เลขสี่นะคะแล้วก็เดินไปอย่างละสาม สี่บวกด้วยสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกด้วยสามก็เป็นสาม อีกตัวหนึ่งนะคะสามบวกด้วยสามก็เป็นหก อ่ะ สี่เจ็ดศูนย์สามหกนะคะเป็นสูตรที่หนึ่งนะคะ อาจารย์วางไว้ตรงนี้นะคะสี่เจ็ดศูนย์สามหกนะคะ ต่อมาก็เป็นสูตรที่สองใช้แสนบวกกับร้อยครั้งที่หนึ่ง แสนก็คือเลขแปดนะคะ ร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขเจ็ดนะคะ แสน เลขแปดร้อยครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดเอาสองตัวนี้เท่านั้นบวกกัน เดี๋ยวอาจารย์ดูสูตรกันนะคะ แสนบวกร้อยครั้งที่หนึ่งอ่ะเท่ากับ เท่ากับเลยนะคะเจ็ดสองสิบสี่เป็นสิบห้า ก็ได้ห้า แล้วก็บวกกับสาม เป็น แปดแล้วก็บวกกับสามอีกตัวหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด แล้วก็บวกกับสามอีกตัวหนึ่ง เป็นสี่อ่าอันนี้เอาแค่สี่ตัวนะคะสี่ตัวก็คือห้าแปดหนึ่งสี่อ่าตรงนี้นะคะห้าแปดหนึ่งสี่ อ่าถูกต้องแล้วนะคะ อ่าห้าไม่มีแปดก็ไม่มีหนึ่งก็ไม่มีนะคะในหลักหน่วยนะคะห้าแปดหนึ่งแล้วก็มีมีชนแค่เลขสี่ตัวเดียวนะคะ ก็อาจารย์ก็เขียนไว้ตรงนี้นะคะเป็นตัวชนที่สี่ตัวเดียวนะ ตัวนี้นะคะ เออจะมาหรือเปล่านะคะงวดนี้นะคะเหลือแค่ตัวเดียวเลยนะคะ อ่าถ้าเกิดกรณีสองสูตรนี้มันเดินต่อนะคะแล้วเกิดเราจะโชคดีใช่ไหมคะถ้ามันมาต่อตามสูตรนะคะ ก็จะ ปีแค่ตัวเดียวเองนะคะแล้วทีนี้ตัวนี้นะคะเลขสี่ตัวนี้เราก็จะรอผลวันที่หนึ่งกุมภาหกสี่นะคะ เอ่อเราก็มาดูนะคะหลักสิบล่างนะคะ ดูตรงนี้นะคะ มีทั้งหมดหกสูตรนะคะ ที่อาจารย์วางไว้ให้อยู่ในคลิปนะคะที่ห้านะคะ จะเป็น หลักสิบล่างนะคะ จับด้วย เราจะเอาสี่นี้มาจับกับหลักสิบก็คือเก้า หนึ่ง แปดนะคะ ตัวเก้าก็จะเด่นสุดนะคะหนึ่งกับแปดก็จะเป็นตัวรองนะสองตัวนี้เป็นตัวรองก็เอามาหมดเลยนะคะ ก็เราก็จะจับได้เป็น เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แล้วก็แปด สี่นะคะ มีอยู่แค่สามตัวก็จับได้สามชุดนี้นะคะ เป็นชุดชุดตรงเลยนะคะ ถ้ามาถ้ามาตามสูตรนะ อาจารย์ทำให้ตามสูตรนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าว่า หวยหวยจะออกเลขอะไรนะคะ ถ้าภาษาพูดกันแบบง่ายๆนะคะ แบบชาวบ้านชาวบ้านก็ หวยงวดนี้จะออกเลขอะไร อาจารย์ไม่ทราบนะคะทำตามสูตรนะคะ ก็จะเป็น เก้า สี่ หนึ่ง สี่ แปด สี่ อ่าถ้าเกิดจับแบบ คงที่ล่างนะคะ เอาคงที่ล่างมา เดี๋ยวอาจารย์ให้ดู ตรงเลขคงที่ล่างสักหน่อยนะคะ อาจารย์ทำไว้นะคะ เดี๋ยวสอดไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหาตรงระยะยาวไม่เจออีกนะคะ อาจารย์ทำนี้ไว้ใส่บุ๊กไว้ตั้งแต่ปีหกสามเลยนะคะหก สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า นี่จะเป็นคงที่แบบคัดมาห้าตัวในสิบตัวนะคะ ลองทำดู จดเอาไว้เฉยๆ ถ้าเผื่อเราได้ตัวเด่นที่ไม่ใช่เลขเหล่านี้นะคะ เราก็สามารถเอามาจับชนได้ แต่ถ้ามันเด่นที่อยู่ในจำนวนนี้อยู่แล้วก็มั่นใจว่าเออมันน่าจะมานะ มันอยู่ในเด่นที่เราเลือกไว้นะคะ ในปีหกสามนี้นะคะ ก็จะมี เข้ามาทั้ง เอ่อทั้งปีนะ ทั้งปีจะหลุดนะคะ ทั้งหมดหกงวดเลยนะคะ ผิดไปหกงวดเลยนะคะ ของปีหกสามนี่ เพราะตอนปีหกสามที่จริงแล้วจะจะน่าจะเป็นเลขเกี่ยวกับพวกสอง สี่ ห้า แปดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ลองเทียบให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ อาจารย์จะมาใช้ของปีหกห้านะคะไอ้หกสี่นะคะหกสี่ พอในปีหกสี่นะคะ ในปีหกสี่ หกสามนะคะ จะหลุดไปทั้งหมดหกงวดเลยค่ะหกงวด เลขนี้นะคะสาม ห้า เจ็ด แปด เก้านี่จะเป็นคงที่นะคะเออ เออไม่ไม่ต้องใช้สูตรคิดนะคะ วางเป็นหลักคงที่นะคะคงจะเข้าใจกันนะคะ คงที่ของปีหกสี่นี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ตั้งแต่หวยที่ออกหนึ่งเก้านะคะ ยาวมาเลยค่ะ ตั้งแต่เขาดาวของปีหกสี่เลยนะคะ ยาวมานะคะ จะหลุดเพียงงวดที่ออกหนึ่งสี่งวดเดียวเท่านั้นเลยนะคะ นอกนั้นจะเข้ามาทุกงวดเลยนะคะ จะผิดแค่งวดเดียวนะคะ ของปี หกสี่นะคะอ่า ตอนนี้ปีหกห้านะคะ อาจารย์ก็จะลองใช้ เลขนี้ดูนะคะสองงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ งวดงวดที่แล้วนะคะ ที่เดือน เอ่อเดือน สิ้นปีนะคะ วันเขาดาวนะคะ วันที่สามสิบธันวาคมนะคะ ออกสามหกนะคะ นี่คือเขาดาวนะคะสามหกก็เข้ามาที่เลขสามอ่างวดที่แล้วเก้าสองนะคะมาที่เลขเก้านะคะ เข้ามาแล้วนะคะหนึ่งปีหกห้านี่นะคะสองงวดแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์ก็เอาสาม ห้า เจ็ด แปด เก้านี้ค่ะเพราะว่าไม่มีเลขสี่ในหลักหน่วยเลยนะคะถ้ามีเลขสี่อยู่ก็ยังระแวงอยู่นะคะว่าเออมันอยู่ในนี้แล้วเราก็ไม่สามารถจะเอามาจับคู่กันได้นะคะเพราะว่ามันจะอยู่ในตัวเด่นแล้วอันนี้ถือว่าเป็นเด่นคงที่นะคะของปีหกห้านะอาจารย์จะใช้ตัวนี้นะคะถ้าเกิดทำสูตรหวยออกมาตัวเด่นตัวไหนหรือตัววิ่งตัวไหนที่ไม่ชนก็ลองเอามาจับดูได้นะคะท่านผู้ชมและเพื่อนสมาชิกที่รักค่ะ อ่าแล้วเราลองเอาสาม ห้า เจ็ด เก้ามาวางนะคะสาม ห้า เจ็ด เก้าตรงนี้นะคะ สาม ห้า เจ็ด เก้านะคะจับชนกับสี่นะคะ ก็จะได้เป็นสาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่แล้วก็เก้า สี่นะคะจะมีตัวที่ชนก็มี ตอนนี้มีเก้ากับสี่นะคะแล้วก็มีแปด สี่นะคะสองตัวนี้ที่ชนกันอยู่นะคะ ต่อมาเราก็ลองดูถ้าเราจับกับหลักสิบล่างจับกับคงที่ล่างแล้วก็ลองมาจับกับเด่นล่างระยะยาวนะคะเด่นล่างระยะยาว เพราะมันเป็นเลขตัวเดียวเองค่ะเลขสี่นะคะลองดูนะคะ เด่นล่างระยะยาวของอาจารย์สำหรับงวดนี้นะคะ อาจารย์ก็ทำเอาไว้นะคะเพราะว่ามันมีทั้งหมดห้าตัวเท่ากับเลขคงที่เลยนะคะหนึ่ง สาม เจ็ด เก้าเนี่ยลองดูตัวที่ชนก็ได้นะคะมีชนที่สามนะคะแล้วก็ชนที่เจ็ดแล้วก็ชนที่เก้าชนสามตัวนี้นะคะถ้ามีเลขไหนเนี่ยค่ะชนที่สามที่เจ็ด ที่เก้า สาม เจ็ดแล้วก็เก้านะคะเป็นตัวชนแต่เราไม่ได้ดูจากคำนวณตัวชนนะเราดูที่ตัวเลขเลขสี่นี่ค่ะเราจะเอามาจับกับ เอ่อตัวหนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สองก่อนนะคะ ที่มาของสูตรนะคะมาทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดแล้วนะคะอาจารย์ก็จะทำใส่ไว้เรื่อยๆนะคะ เอ่อทั้งหมดสามสิบเจ็ดงวดนะคะตั้งแต่หน้านี้มาเลยนะคะ เป็นเด่นล่างนะคะสูตรก็จะใช้แสนคูณหกบวกกับหมื่นคูณสองบวกกับพัน บวกกับร้อยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สอง สิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามบวกกับสิบครั้งที่สี่หน่วยครั้งที่สี่แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกสี่แล้วก็บวกสองนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ มายาวมาเลยนะคะทั้งหมดห้าตัวนี้ไม่ไม่เคยไม่มีหลุดเลยนะคะ ไม่หลุดเลย จนถึงงวดที่ออกเจ็ดศูนย์นะคะหมดหน้าแล้วก็มาขึ้นหน้าใหม่นะคะขึ้นหน้าใหม่ฝั่งนี้มาอีกครึ่งหนึ่งแล้วนะคะอาจารย์ก็ลอกสูตรมาไว้ด้วยนะคะ ยาวมาหกเก้า สองสามเจ็ดเก้าเก้าศูนย์แปดสามนี้มาจนถึงงวดที่แล้วเก้าสองก็ยังมานะคะส่วนใหญ่อาจารย์จะเอาผลไปวางให้เลยนะคะแต่บางทีอาจารย์จะ อ้างถึงนะคะว่าเด่นล่างระยะยาวก็มีเจ็ดเก้าสามห้าแปดอะไรอย่างเงี้ยที่อาจารย์ชอบเอาไปวางให้นะคะสำหรับงวดนี้ก็เป็นหนึ่งสามเจ็ดเก้าสองนะคะอาจารย์ก็ถอดสูตรมาให้จากตรงนี้แล้วนะคะ อ่าอันนี้ที่มันสั้นเหตุผลเพราะว่าอาจารย์คูณก่อนนะคะเอาในวงเล็บคูณเรียบร้อยแล้วค่อยเอามาตั้งนะคะแล้วก็ถึงถึงทำการบวกกันนะคะอ่าตามนี้นะคะ อันนี้เราก็มาดู ตรง ที่อาจารย์จะจับไว้นะคะ ตรงนี้หนึ่งหนึ่งสามเจ็ดเก้าสองนี่นะคะหนึ่งสามเจ็ดเก้าสองก็มาวางเป็น หนึ่งสี่สามสี่เจ็ดสี่เก้าสี่แล้วก็สองสี่นะคะจะเห็นว่าทั้งสาม สูตรทั้งสามแบบนะคะทั้งสามแบบที่จับมานี้ก็จะตัวที่ชนสามสูตรเลยคือ คือเก้าสี่นะคะเก้าสี่ก็จะเป็นตัวที่เด่นนะคะตัวที่เด่นตรงนี้นะคะเก้าสี่จานแต้มสีหน่อยนะคะก็จะเป็น เก้าสี่ ตรงนี้นะคะ มาจากตรงนี้นะคะที่จับได้นะคะ กรณีถ้าสูตร ไม่หลุดนะคะสูตร เอ่อหลักหน่วยนะคะที่จับสองสูตรนี้มาชนกันนะคะก็จะได้เก้าสี่แต่ถ้าชนที่สองสูตรนะคะมี ให้เห็นนะคะก็มีแปดสี่นะคะมีสองครั้งนะคะแปดสี่ก็มีตรงนี้อาจารย์ลอกมาให้แล้วนะคะเป็นตัวรองนะคะแปดสี่ อ่า ตรงนี้ก็ปี หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ตรงสองสูตรนี้นะคะหนึ่งสี่อ่ามีแค่สองสูตรก็หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็มีสามสี่นะคะอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้นะคะสามสี่อ่าสองสูตรแล้วก็มีเจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่ที่ชนกันสองสูตรอ่านอกนั้นคะสองสี่ไม่มีนะคะมีแค่อันสูตรนี้สูตรเดียวอ่า สองสี่และห้าสี่นะคะก็มี สูตรเดียวนะคะ จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะคะที่อาจารย์จับไว้ให้นะคะมีก็มีเด่นที่เก้าสี่รองหนึ่งสี่แปดสี่สามสี่แล้วก็เจ็ดสี่นะคะ มีประมาณนี้เฉพาะเฉพาะล่างนะคะถ้าเกิดสี่นะคะ ถ้าสี่เป็นตัว ชนนะคะถ้ามานะคะ จะหลากหลายสูตรนะคะที่อาจารย์จะให้ชม มีตรงนี้อีกหน่อยนะคะเพราะอาจารย์ลงไปให้ดูแล้วนะคะ ชมตรงตรงเด่นล่างนี่นะคะ อยู่ในคลิปที่สองนะคะคลิปที่สองเนี่ย จะมีสามสี่ห้ากับสี่ห้าหกอ่างวดที่แล้วสองสูตรนี้เข้าที่สองเก้านะคะเพราะว่าสูตรหนึ่งมีเลขสองสูตรหนึ่งมีเลขเก้าเราก็เอาตามสูตรเก่านะคะนี่เป็นสูตรเก่าแต่ พอมางวดปัจจุบันนี้จะชนกันถึงสองตัวนะคะก็สี่กับห้ากับสี่กับห้านะคะอ่าแล้วคราวนี้เราก็ไม่ทราบว่าจะเลือกตัวไหนดีระหว่างสี่กับห้าใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดู ตัวนี้อีกนะคะก็มีสองตัวมาได้หนึ่งตัวถึงสองตัวก็เป็นสี่กับเจ็ดนะคะอ่ะก็เห็นมีเลขสี่เยอะแล้วนะคะแล้วก็มีเก้ากับสี่สองตัวสูตรนี้มาได้ถึงสองตัวนะคะจะมีสามแปดแปดสามอะไรที่เข้ามาทั้งสองตัวเลยนะคะงวดนี้นะคะก็อาจมาได้ถึงสองตัวนะคะคือเก้าสี่ไปเลยนะคะเก้าสี่สี่เก้าอย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็มีสามกับสี่นะคะ ที่เป็นสูตรนะสองตัวนะคะนี่ไหมคะจะชนที่เลขสี่นะคะ เลขสี่นี่จะเห็นเยอะเลยนะคะเห็นไหมคะเลขสี่จะมาเยอะเลยเพราะว่าสองตัวล่างเราต้องการจากสิบตัวนะคะ เลขสิบตัวเราต้องการแค่สองตัวหรือว่าตัวเดียวถ้าเป็นเบิ้ลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเลขที่ซ้ำมากๆเลยนะคะ อาจารย์ก็จะเห็นว่ามีเลขสี่ยังยังมีอีกหลากหลายสูตรนะคะ ที่เป็นเลขสี่นะคะ แล้วก็ยังมีครบล่างนะคะสองสูตรที่อาจารย์วางให้ชมไปนะคะ ก็ชนกันที่เลขนี้เหมือนกันนะคะ เลขนี้เลยนะคะไม่ทราบว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะคะ อาจารย์ก็ทำให้ชมเฉยๆนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ การเสี่ยงโชคนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ คนที่มีโชคเท่านั้นนะคะ ถึงจะถูกนะ ใครชอบก็จัดนะคะ ใครไม่ชอบก็มองผ่านๆไปนะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ